ดูผลผลิตในอยเซ
อืม
ยังเก็บไม่ได้เหรอวะ
ข้างบนเหลืออีกสามวัน
โอ้ เกี่ยวความหลากหลายทางพืชพันธุ์ทางการเกษตรที่มันอะไรกัน
ไอ้นี่อีกสองวันในต้นยาว
ส่งอเมทิสให้เอมิลี่ เพราะว่ามันเป็นหินที่เธอชอบมาก
ๆอเมทิ
ได้เลย อเมทิสคืออะไรวะ
อเมทิสคือแร่ม่วง
เออหาอันอันเดียวกันเลยวะเนี่ย อันเดียวกับกิงเลย
ออกจากกล่อง
อะไรวะ
ลอยฟุกไหมจะลอยฟุกไหม
ทำไมเหรอ
เอาแร่อเมทิสไปให้ไง
อ๋อ
ไปส่ง quest ครับ
เดี๋ยวเราไปดูดิ เพราะหาก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอไม่นานหรอก ทำวัวทำฟาร์มมัน
นะ
อืม
จะทำคอกม้าหรือจะอัพ เล้าไก่
ออกมา
คอกม้าใช้ฮาร์ดวูด ร้อยหนึ่ง ซิตีนและอะไรก็ไม่รู้ลืม
ให้คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหน
ไป วันนี้เซฟก่อน ง่วง รู้สึกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ ผมจะให้อาบน้ำเลยอะ
ได้
หน้ามันโคตรไว
โอเครดน้ำหมดละ งั้นเอาเอาเมทิสไปให้มันเหรอ
ดีใจด้วย
เวลากูถือแหล่นี่มันวิบวับปะเนี่ย
อ่า
โหไอ้เหี้ยมด หีแตดบ้าบออะไรของพวกเขาเนี่ย
ปะ ดีใจด้วยนะ สร้างคอกม้าไม่ได้หรอ
ทำไมวะ
ไม่มีไม่มีเหล็ก
So good.
อืมกูกำลังจะขุดเลยสัส
เอมิลี่ เอมิลี่คือใครวะ
ปีแอร์ โฟเซนเทีย
ใครอะ
ให้ใครเนี่ย
อเมทิสให้กับเอมิลี่
ไม่ใช่โฟเซนเทีย
ฟังสิ เอมิลี่
เอมลี่อยู่ในบ้านปีแอร์
เออเหรอ
อืม
อยู่บ้านเดียวกันเหรอ
เดี๋ยวก่อน
อ๋อเอมิลี่ไม่ใช่
เอมิหมอฟ้าอยู่กับอันนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยจบละอะไรของมึงเนี่ย
เกลไอ้ สัตว์ กูเอากูเอาแร่มาให้อบิเกลทำเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
อ๋อ cutscene เอมิลี่นอน
เนี่ยมันอยู่ในบ้านไม่ใช่ไหมเอมิลี่เนี่ย
รอเพื่อนแล้วเปิดประตูเข้าไปมันได้
รอเขาออกมานะเอ้า หาเข้าผมได้คนเดียวนะดึงมันออกมา
อ่า
ห้ามมันสนิทกับมันนะ
ฉันฉันน่ะสนิทกว่าแกยังไงล่ะ
ห้ามสนิทกับมันนะ
ไอ้เหี้ย
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเราก็แค่จีบทั้งพี่ทั้งน้องอะนะ
ไม้ไม่พออ่ะฟุก
รอไม่พออีกเหรอ <laughs> ต้นยังไม่มีตัดแล้วนะเนี่ย
กู กูจะแอบ กูจะแอบไปอัพบ้านสัตว์อัพไม่ได้วะ
เย่เอามิลี่สองเฮนรี่สองโอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันวิถีชีวิตของชายหนุ่มแสนเจ้าชู้
มันอยู่บ้านอยู่ปะ ดักให้หน่อย
เออ ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่
มันออกบ้านยังเนี่ย แมงนี่ยังไม่ออกบ้านสักทีเนี่ย
ฮ่าฮ่าน่าสงสารเลยอ่ะบัสนิทยืนรอไป
เอา
อ้าวปุ๊บ
เอาให้ใครให้นุ่นเหรอ
อ้าว เขาก็บอกอยู่ว่าหัวฟ้า
โอเคโอเคอ่ะ โอเค
เอมิลี่หนึ่งดวงแล้ววิ่งดวงครึ่ง เฮ้ย
จะมากวนผมทำไม
อ๋อเหลือลุงกับป้านี่เอง ป้าลุงกับป้าก่อนนะ
เยี่ยมหุ่นรายการและครูน่ารักสัตว์ ฮ่า
มึงเห็นได้ไงวะ
ฮะ
มึงเห็นได้ไงวะ
อะไร
อ๋อมึงก็เห็นหุ่นละกาละคูนเหรอ
ใช่กูก็ลงมาตัวเดียวกับมึงกันแหละ
เออ
ไอ้เหี้ยขอโทษลุงเลวิช ฉันไม่รู้ว่านายไม่ชอบเลวิช สัตว์มันนี้ด้วย
เอ้ย ไม่รู้เลยนะไอ้สัตว์ว่ากูจะไปไอ้เหี้ย
จะไปทะเลทันปะวะเนี่ย
ให้คำสัญ
ทะเลสาบ
ทะเลธรรมดานี่แหละ
ทำไมจะไม่ทันไว้เปรต
ฉันจะไปซื้อเหยื่อตกปลา
อ๋อ คนไร้บ้าน แต่มอดไอจิมทำออกมาเหมือนโจรเลยว่ะ
ก็มันเป็นโจรอ่ะไอ้เหี้ย
เอาเหรอ <coughs>
มึงนอนคือมันจะปล้นมึงเลยอะกูบอกให้ แล้วมันเจอมึงในถ้ำคือมันปล้นมึงอะ
จุกอะ
คนเก็บของอะนะ
ปล้นแบบแทบจะหายไปทั้งตัวของอะ
โอ้ เอ้ย
เราน่าจะทำอย่างนี้ได้เนอะปล้นตามบ้านได้เนอะแบบกลางค่ำกลางคืนเขาหลับเราก็แอบย่องอะ เนาะเกมน่าจะมีแบบนี้บ้างนะ
เดี๋ยวนะเกมทำฟาร์มเพื่อน
เออมันก็ต้องครบรูปรูปแบบอะถ้า เอ็ม พี ซี ทำได้มันก็ต้อง เราก็น่าจะทำได้หรือเปล่า
ทำฟาร์ม
เอ็ม วี ซีทำไม่ได้สัส
เกมทำฟาร์มเกมทำฟาร์ม
ก็เนี่ยแบบมันมาเก็บจากเราอะเราไปบุกบ้านมันเอาของคืนนะ
โอ้ ไอ้เหี้ยผู้พัฒนามีคนเดียวไอ้สัสมึง
สเตล
เออ
สงสารมันเถอะไอ้เหี้ย
บุกไปบุกมาเผาได้ด้วย
แค่ตอนนี้พัฒนาแค่ตัวละครเก้าอี้นี่แบบ ไอ้เหี้ยเลือดตาพัฒนาแทบกระเด็นเลยไอ้สัส
เออ บุกไปบุกมาเผาได้ด้วยนี่จะจะเยี่ยมเลยเผาบ้านเขานะ ถึงเวลา
มึงจบเรื่องเผาบ้านเขาอีกแล้ว
<laughs> ไม่ถ้าถ้าถ้าเป็นเกมแบบทำได้อิสระเนาะเผาบ้านวันนี้วันพุธแบบชาวหมู่บ้านนัดประชุมเลยแบบเอ้ยมันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ย แบบเป็นเรื่องราวเลยแบบเอ้ยอยู่ๆบ้านไฟไหม้อะไรเงี้ยเอาเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ย
น่าสงสารผู้พัฒนาเกมว่ะ
จริง
<laughs> แบบเป็นเรื่องใหญ่เลยแบบประชุมหมู่บ้านเลยแบบ
เออที่มึงพูดมาก็เป็นเรื่องใหญ่ไอ้สัส
<laughs>
น้อยมั้งไอ้เหี้ยเขียนนิดเดียวมั้ง
มึงเหมือนอู้แล้วก็แบบจดสคริปต์ใส่กระดาษแล้วไปแบบพิมพ์เล่นได้ไอ้เวร
เออ ก็เป็นเกมกระดาษในสมุดเลยไอ้เหี้ย
เออ แล้วเนี่ยถ้าเราไม่ชอบใครเราปาของใส่บ้านเขาได้มันมีกระจกอะไรเงี้ยเราปากระจกแตกอะไรเงี้ย เสียงดังเพ่งเนี่ยเออม่วนอยู่นะ ไม่ชอบบ้านนี้
ไปเล่น จีทีเอ roleplay ไป
ไม่ชอบไอ้คนนี้อะปาใส่เงี้ย เนี่ยเราแบบถ้ามีโหมด co-op มาเล่นกับเพื่อนเนาะกลางค่ำกลางคืนเนี่ยสามารถลักพาตัวได้เรียกค่าไถ่อะไรเงี้ย อือ
เรียกค่าไถ่เกมทำฟาร์ม
จีที เอ คนเนี้ยเป็นบริษัทยังได้แค่นั้นไอ้เหี้ยอู้วิดีโอเวอร์ชิบหายอ่ะ
ประเด็นคือเกมทำฟาร์มเรียกค่าไถ่ ไอ้เหี้ยมึงรู้สึกไงวะเนี่ย
เอ้าถ้ามันมาแนวโจรมันก็ต้องมีแบบแนวนี้แบบจี้จี้คนที่แบบเร่ร่อนอ่ะ
ก็กูถึงบอกว่าเรื่องใหญ่
มันไม่ใช่ มันไปช่วยเราไงมันช่วยเราไปเราไปโรงพยาบาลแต่มันแค่เอาของเราไปตัวเฉย
อ๋อ
เออ แบบทำให้เราเป็นสติไง
อ๋อ
ๆโดยการขโมยของ
เชื่อถ้ามีแต่ว่าคนมาทำฟาร์มเลย
ถ้ามีแต่คนก็คงจะไปซื้อและเกมเมดเลขนาดนั้นน่ะ
<laughs> มาทำฟาร์มมาถึงเวลาย่องเข้าบ้านเขา
อะไรคือมันจะมัดยำเรามีดขนาดนั้นนะ
<coughs>
มันก็เกินเกมสองสามร้อยคุณภาพสามพันไม่สั่ง
เจ๊งกูว่าแบบแปลงง่ายก็ได้เจ๊งยอดขายอะไรก็เจ๊งอะ
จิมได้ได้มีรายการ login รายวันยังในเกมตีตีบ้านคนอื่นเขาเนี่ย
ยังยังยัง
ยังฮะ เนี่ยหาไปบอกเพื่อนฮะเพื่อนหาหาว่าหาโกงเนี่ยโอ้ เนี่ยเดี๋ยวฮะค่อยเข้าไป login มัน login รายวันมันมีรับของแบบ spin บ้างรับโกเพิ่ม
เพราะคนเติมหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่มันเล่นไปเรื่อยๆพอมาเกาะสูงๆปุ๊บมันจะ มันจะเหมือนเป็นผู้เล่นแบบเหมือนเล่นมาแล้วอ่ะมันมันก็จะมีของตอบแทนผู้เล่นที่แบบอยู่เกาะสูงๆอ่ะ
แพ็คเฟิร์สกูยังไม่หมด อายุเลยเหี้ย
เนี่ยพอมันเราจะได้สัตว์เลี้ยงตรงเกาะสี่พอเล่นมาอีกเรื่อยๆเราจะได้อีกอีกตัวหนึ่งมา ซึ่งความความสามารถแตกต่างกันไอตัวแรกนี้ช่วย ช่วยเราตอนปล้นอีกตัวหนึ่งช่วยเราตอนไปตีบ้านเขา ความสามารถแต่ละตัวต่างกัน
ช่วย ช่วยตียังไงตีได้สองทีอ่ะ
คือเราตีปุ๊บเงินที่เราได้มันจะคูณอ่ะ
อ๋อมันกลัวตัวพ่นเหมือนเดิมเลย
เออมันมันไม่ได้ช่วยตีหรอกมันช่วยเพิ่มเงินให้คูณขึ้น คือคูณสองอ่ะ
กูตีบ้านหลังหนึ่งก็แค่หกแสน
อืม
แบบไม่คูณนะ ไอสัตว์ปลาฉลามอ่ะนะ กูเห็นอยู่
ท่านก็อยากรู้ทำไมถึงมาฮิตกันนะ ใครเป็นคนเอามาเล่นนะ อยู่ๆก็ฮิตว่ะ
ก็ดีแล้วเหรอ
ก็ดีอะแก้ว่างนะหาอะไรเล่น
มึงย้ายไปอยู่เนาะก็ดีแล้วเหรอ
อย่าว่าแต่ดีนะหาอะไรเล่นนะอยู่ๆก็ โดนลบเพื่อนเนี่ยอยู่ๆก็โดนบล็อกเนี่ยอ๋อ จากกันจากเป็นเพื่อนในเฟซกันมาจะดี มาจบความสัมพันธ์เพราะเกมนี้
กดจะดวงแดงก็แดงเกิน
เที่ยงคืนแล้วไหนเขา
ไม่มีใครบอกกูเลย
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ